ตั๊กแตนชลดา ขึ้นร้องเพลงบนเวทีเรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นนาทีทองของเธอจริงๆสำหรับนักร้องลูกทุ่งสุดแซ่บยอดกตัญญูอย่างตั๊กแตนชลดา มีงานเข้ามาจนรับคิวแทบไม่ทัน โดยก่อนหน้านี้ทางด้านเอ ศุภชัย ก็ได้เซอร์ไพรส์เช่าซื้อลิขสิทธิ์เพลงมาให้เพื่อที่จะได้ร้องให้แฟนคลับได้ฟังกันแบบเต็มๆ ทำให้สาวตั๊กแตนได้มีโอกาสนำเพลงดังในอดีตมาขึ้นเวทีร้องให้แฟนๆได้ฟังกันอีกครั้ง แต่ล่าสุดในโลกออนไลน์ ผู้ใช้บัญชี TikTok ชื่อ ลันลา ไม เอ็น เค อันเดอร์สกอร์ อี ไอ ก็ได้มีการเผยคลิปนาทีที่สาวตั๊กแตนได้รับเอาโทรศัพท์มือถือของลูกค้าคนหนึ่งในร้านอาหาร เนื่องจากในขณะที่สาวตั๊กแตนกำลังร้องเพลงอยู่เจ้าของโทรศัพท์ได้ยืนถ่ายคลิปที่หน้าเวทีเหมือนกับพยายามถ่ายช่วงด้านล่างทำให้สาวตั๊กแตนเห็นแล้วรับไม่ได้ ซึ่งชาวโซเชียลเองพอได้เห็นคลิปต่างก็บอกว่าไม่เหมาะสมควรให้เกียรตินักร้องด้วยอย่างไรก็ตาม สาวตั๊กแตนก็ได้คืนโทรศัพท์ให้เจ้าของแล้วหลังจบงาน ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ